คืองามกว่าเก่าบ่
งาม
คนงามเนาะ
ได้เสียมานี่คือสิโชคนี่เห็นบ่
บุญกฐิน
ใช่
เอาไปครับพี่น้อง
เดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้แม่น้ำนี้กะมาอีกคือเก่าละค่ะ
ครับ
มาบอกงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สำหรับ
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
งวดที่ผ่านมาให้แนวทางไปแล้วเด้อค่ะเด้อแต่แม่น้ำนี้เสียใจอยู่หม่องนึงแม่น้ำนี้ฝันคืนสุดท้าย แล้วให้อันบ่ได้มาทายลง YouTube ฝันมาปูมาบอกสองหกหกสอง
ครับ
ตัวเดียว ฝันคืนวันที่สิบห้า
ครับ
ฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
แต่เพิ่นบ่ได้มาถ่ายลง YouTube
ครับ
อ๋อ
เพิ่นคือบ่มาเหรอ
ก็เสียดายอยู่
คือบ่มา
เพิ่นบ่ได้มาถ่ายโทรหาได้กับบ่ติดเด้
ฮะ
บ่มาไปใส่เบิดบูไปถ่ายทางไหนบูบ่มาถ่ายแม่น้ำนี้เลยส่งสุดท้ายอ่ะ
โทรหาบ่
โทรหาอยู่โทรหาเราก็บ่รับบ่มา
โทรหาผู้ใดก็บ่รับ
แม่นโทรหาลุงแกนก็โทรหาโทรหาไอ้คำพ้องก็โทรหาบ่เอิ้นลุงดอกเพิ่นเฒ่าเอิ้นพี่เอา
บ่
แม่นเอ้ยพี่คำพ้องพี่แกนเออ
ค่ะ
เพิ่นรออยู่เนาะเพิ่นรอ
นอนเอิ้นว่านอนเอิ้นลุงเดี๋ยวเลยบ่รับสาย
อยู่ ต้องเอิ้นพี่เพิ่นรออยู่ก็ต้องเอิ้นพี่บัดนี้อันเพิ่นก็เลยบอกบอกว่าเดี๋ยวโชคไงมาให้ลูกสาวลูกสาวมาจาก ลูกสาวมาจากประเทศดูไบเขามาพักนอนคืนแรก นอนคืนแรกเขาฝันลูกเคยฝัน
ครับ
ฝันว่าแม่เดินถึงยามเช้าเขาบอกให้เขาฟังว่าฝันเห็นพญานาคเขาไปหา
ค่ะ
ตัวสีทองนี่คือซีเมนต์องค์นี้ละเขาไปหาในห้องเลยแม่ฝันเห็นงูว่าสั่นงูตัวยาวใหญ่เลยเป็นพญานาคสีทองพอตื่นเช้ามาเขาก็มาทำความสะอาดตรงนี้ให้ปูนี่ทำความสะอาดตรงนี้ให้ปูลูกเคยน่ะฝันแบบนั้นเราก็มาทำความสะอาดเขาทำเองได้นี่พอยามคืนมา ลูกสาวเป็นคนฝัน ลูกสาวเป็นคนฝันว่าแม่
เป็นปีเลย
คน คนลูกเบิร์ดฝันว่าปูน่ะมาลูบหัวเขามาลูบหัวแล้วว่ากูจะเอาโศกไงมาให้มึงเด้อมึงเอาอันโศกไงเด้ออายุมึงยี่สิบหกปีนั่นล่ะโศกไงของมึงเพิ่นว่าแล้วคนลูกเพิ่นก็เลยซื้อสองหกหกสองพันคูณพันตัวเดียวน่ะลูกสาวน่ะซื้อพันคูณพันสองหกหกสอง
ลูกสาวถือพันคุณพันแล้วบ่
ใช่หลักฐานก็มีนี่เด้ในแชทที่ซื้อก็มี
ถึงหกสองบ่
แม่นซื้อหกสองตัวเดียวเลย
โตเดียว
เออเพิ่นบอกหกหกสองเลขสามตัวเพิ่นบอกว่ากัวโชคไงไม่ให้มึงเพิ่นกำหัวมันน่ะแม่ก็เลยตีให้น้ำเจ้าแม่เพิ่นบอกเลขเขาหกหกสองอายุเขาก็ยี่สิบหกปีพอดีมันวางซีก็เลยโทรหาฝันยังสั่นลูกสาวฝันสั่นเลยโทรหาโทรหาพี่กับพ้องพี่แกนมาให้เพิ่นมาเนี่ยอยากให้ เอฟ ซี ได้น้ำเด็กมันตัวเดียวนึงเนาะวันนี้มันก็ออกตัวนี้เขาซื้อตัวเดียวได้ได้พันคูณพันอ่ะนี่เดี๋ยวในแชทนี่เขาก็มีด้วยนี่เขาซื้อพันคูณพัน
ฮู้อยู่ส่งให้เบิ่งแล้ว
แมนบัดนี้เขา
ครับขอโทษบ่รับสาย
เขาถือถ้าแมนม้ามือนั่น เอฟ ซี สิถือน้ำหลายเลย
อืม
โอ้เดี๋ยวนึงแม่ก็สิบอกแค่ตัวเดียวนึง
ตัวเดียวเนาะ
เพิ่นมักเพิ่นมักให้โชคโค้งสุดท้ายตลอดเลยเด้
อืม
งวดที่หกเจ็ดนั่นก็ให้ขึ้นสุดท้ายขึ้นวันที่สิบหกสิบห้าวันที่สิบหกก็ออก
อืม
เพิ่นสิมาให้ยังสิตลอดเลยแม่นเป๊ะเลย
ครับ
บ่พลาดเลยแค่แต่งวดนี้ก็บ่ต้องไปหลายโตดอก
บ่ ครับงวดนี้ฝันมาจังไดครับฝันจังไดงวดนี้ฝันจังได
เอา เอา มีปูมาเข้าความฝันอยู่หลังจากเลขออกแล้ว เพิ่นบอกว่าในลูกบอลที่เขาจกกันน่ะ มันมีแตะเลขศูนย์มันเอาแตะเลขศูนย์ใส่
อืม
มันสิมีเลขเก้าได้จังไหน
อืม
แล้วบอกว่าเลขมันสิออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์แต่ในลูกบอลน่ะมันมีแตะเลขศูนย์
อืม
มันบ่เอาเลขเก้าใส่แล้วว่า
อืม
มันจกขึ้นมามันก็ต้องมีแต่ศูนย์ที่พะนะมันบ่มีเลขตัวอื่นพะนะปูว่า
อืม
คนไทยขี้โกงพะนะแล้วว่าถ้าเบิ่งเด้อเลขออกตัวนี้แล้วมันสิหัวหลอกพะนะเราเว้าเด้อันนี้คือคำปูเว้าแม่นอีหลี
ค่ะ
พอหนูไปเบิ่งเนาะโอ้ยกรรมการนี่หัวหล่อเลยเลขหยังสิมาออกศูนย์ศูนย์สิบสองปีแล้วเด้ศูนย์ศูนย์อ่ะเลขมันสิออกศูนย์เก้าแต่ปูบอกว่าบ่ให้เอาตัวอื่นงวดนี้ให้เอาตัวศูนย์เก้ากับศูนย์หก
ศูนย์เก้ากับศูนย์หก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เออ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ใช่ห้ามห้ามตามตัวอื่นสามตัวคือเก้า
ศูนย์เก้ากับศูนย์หก
ศูนย์หกกับแปดศูนย์หก
เก้าศูนย์หกแปดศูนย์หก
แมนเพิ่นบ่ให้ตามตัวอื่นเพิ่นเอาน้ำตัวนี้
เก้าศูนย์หกแปดศูนย์หก
ครับ
มันน่ะสิออกงวดก่อนแล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์ก็ยัง
แต่สิมางวดนี้ยังศูนย์ยัง
ศูนย์ก็สิยังหกก็สิยังคือเก่าบ่
แมนหกยังสิเป็นหกศูนย์กับเก้าศูนย์ให้แนวทางสำนันมื้อนี้กับสามแปดก็สิบ่ทิ้งสินำเลขเก่าเจ้าของสิเอาหกสามกับสามแปดสินำเลขรถคันแดงสินำตัวเก่าสิบ่เอาตัวใหม่เลยเพราะว่ามันฝันทำน้องเก่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าอีแม่ขับรถเหาะขับรถคันแดงเหาะขึ้นวัดป่าอายุอีแม่หกสิบเก้าปี
อืมค่ะ
เนี่ยแม่คนเนี่ย ขึ้นไปขับรถคันแดงไหมเหาะถามแล้วเบิ่งเขาก็ฝันกันเหาะขึ้นวัดป่าพุ่นน่ะ
อืม
อายุแล้วหกสิบเก้าปี เด็กรถที่เอาซ้ำนี่แนวทางให้มือนี่เก้าศูนย์หกแปดศูนย์หกแล้วก็ศูนย์หกเก้าหกแล้วก็แล้วก็สามแปดเอาแค่นั้นแนวทางที่ซ้ำนั่นมือนี่
ครับเอาเว้าซาๆนะเดี๋ยวเครื่องพิมพ์มันกำลังพิมพ์อยู่ เดี๋ยวรอเครื่องพิมพ์แป๊บนึงเด้อ
เพิ่นคือเขียนตัวสื่องามแท้
อืม
บ่แม่นเขียนครับเครื่องพิมพ์
ครับคือ อ่ะเราฟังความฝันนะ
เครื่องปิด เครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์
ทาครับ
ครับ
อืมความฝันก็ฝันแบบนั้นล่ะฝันบอกว่าปูนั่นว่าเลขงวดก่อนเขาใส่แตะศูนย์งวดนี้มันสิมาเก้าศูนย์แทนเก้าศูนย์กับหกศูนย์ปูบอกให้กลับหัวพร้อมเอาเก้าศูนย์หกศูนย์ตามตัวเก่าเด้อเห็นบ่เรามาบอกแล้วเห็นบ่
นกหัวเฮานกบินตำหัวเสยวะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่
ฮะ
อายุ ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดโอ้มาทันเถ่าเลย
บ่ว่าสามแปดจำ ห้าสิบแปด
ห้าสิบ
ห้าแปดมันก็มาแปดสามสามแปด
ห้าสิบเอ็ด
อ๋อห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบเอ็ด
อืม
โอ้
เลขอะ
เพิ่มอายุให้อีกเจ็ดปี
เพิ่ม
ที่ตามที่ตามเลขเจ้าของคือเก่าล่ะ
อืม
ตามเลขศูนย์เก้ากับศูนย์หก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามแปด
เก้าศูนย์หก
สามแปด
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 แล้วก็เก้าหกอายุแม่หกสิบเก้าปี
สามแปดแล้วก็เก้าหก
ค่ะหกเก้าอายุแม่น่ะ
หกเก้า
หกสิบเก้าปีคิดว่าเลขเจ้าของหายไปแล้วกับฝันเกี่ยวแต่ทำน้องเก่าๆไหม
ฝันคือเก่าเห็นรถเหาะคือเก่า
ฝันเห็นรถสีเทาเรามือนั่นจอดรถไว้คนเดียวจนตกใจจอดรถไว้รถคันเนี่ยไฟกระพริบเราก็บีบแตรเอง
อืม
แม่ก็เห็นแม่ก็เป็นพยานเลยบีบไฟปุกๆเลยทั้งๆที่รถกุญแจเป็นกุญแจว่าแม่นไฟฟ้าได้กุญแจเปิด
ห้าสี่เก้าสี่เก้าศูนย์ จ้ะ
ไฟกระพริบมาบมาบแล้วก็แต่ดังยางแห้งสนั่นหวั่นไหว
อืม
เนี่ยสนั่นหวั่นไหวเลยในมือน่ะยามแดงก็มาถึงห้าน้อยร้อยหนึ่งห้าน้อยออกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้า
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์แต่ก็เลยมั่นใจว่าเลขสิบ่ถึงหลักนี่ แต่หกถ้าหกมาสิเป็นหกเก้าเก้ากับหกสิคู่กัน ถ้าเก้ากับหกมาแล้วก็หกศูนย์ถ้าสิมาหกมีซ้ำนั่นละมีหกศูนย์กับหกเก้า
หกศูนย์หกเก้า
ไปบ่รอดแทนบ่
แม่นคิดมันแบบมั่นใจแบบนั้นถ้าเลขเขาบ่ล็อกเด้แต่งวดก่อนนี่เลขล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ศูนย์ศูนย์
ในลูกบอลในในนั้นมันมีแต่ลูกบอลศูนย์ศูนย์แล้วมันสิเอาเลขตัวอื่นมาได้ติหยิบจังไดมันก็ออกมาศูนย์คือเก่าหั่นตะ
ปูเพิ่นบอก
ปู่บอก
อืม
บ่ครับ
ปู่บอกว่าในลูกบอลที่เขาใส่น่ะมีแต่เลขศูนย์
พอเอี้ยนน้อยๆมันหยิบมิตรศูนย์เนาะ
จับขึ้นมายามใดก็ศูนย์
อืม
เขาให้แนวทางเขาไปกินบักม่วงเนาะเลขศูนย์เก้าศูนย์คนก็ซื้อแต่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์คนบ่เอาคนมาเลขมันบอกดอกศูนย์ศูนย์พะนะ แม่นให้แนวทางไปเขาเขาก็สิว่าเขาผีบ้าแล้วให้เลขศูนย์ศูนย์ก็บ่มีคนเอานำคือเก่าล่ะ
อืม
ไปสิไปซื้อเลขศูนย์ศูนย์เนาะ
เดี๋ยวงวดนี้แล้วเนาะสิกินเจ้ามือเนาะ
สิบสองปีเนาะ เลขออกอ่ะศูนย์ศูนย์อ่ะ
บอกบอกหลานนั่นเตี้ยบอกข้าบอกแม่เนาะ
นั่นติ
มันคือพันคุณพันเอาพันตัวเดียวเลย
หกสองสองหกพันศูนย์พันเนาะ
อืม อืม
ถ้าแม่นไอพี่คำพ้องเพิ่นมาน่ะ คือสิดังแฮงอยู่เพราะว่ามันเลขตัวเดียว
ก็ได้กินยากซ้ำ
สิให้ตัวเดียวเลยลูกสาวก็สิเว้านำซ้ำมื้อน่ะลูกสาวสิเว้าความฝันให้พ่อมันสิเว้าความฝันให้นำมันแหม
บ่
มันว่าคือเพิ่นคือบ่มาคือแม่ข่อยสิเว้าความฝันให้พะนะมันว่า ความฝันข่อยฝันน่ะ
ขอโทษ
มีหนวดมีเขาพร้อม
เฮาผัดว่าอั่นย้านเพิ่นยากพี่น้องมาเฮาเลยบ่ได้
อืม
บอกลูกสาวน่ะว่าเพิ่นมีหนวดมีเขาพร้อมได้แม่ตัวดำๆพะนะคนดำๆพะนะเขามาลูบหัวเขาเขาก้มลูบหัวเขาแล้วก็บอกว่าพ่อสิเอาโชคไงมาให้เด้อพะนะ
มาน้อยเพิ่นเนาะ ค่ะ
อืม
เอออายุมึงเท่าไหร่ลูกสาวก็เลยบอกว่าอายุยี่สิบหกอันนั้นละโชคไงของมึงพะนะมันก็ซื้อตัวเดียวเลยพันคนพันเลยสิ
ท่านคุณพัน
มันเสียอย่างไร
เออมันซื้อพันคนพัน
เพิ่นว่าจะได้ก็พ่อสิเอาโชคมาให้
โชคเอาโชคไงมาให้มึง
ค่ะ
โชคอายุนำมึงอะละอายุมึง
ค่ะ
อายุมันยี่สิบหกปี
ค่ะ
เสียอย่างวะ
อายุมันยี่สิบหกปี
นี่ไปดิ
ยี่สิบหกปีเลยเป๊ะเลยส่งให้ไอ
เสียอย่างนั้นก็บ่มี
ค่ะ
พีคำพ้องเพิ่นเบิ่งอยู่เด้
ได้แล้วบ่เครื่องปิ้
ยานเพิ่น
เถา
นเอาซื้อนะครับ
บ่เชื่อ
เถาวัลย์
ก็เลยโทรหาเพิ่นว่าให้มาแหน่ให้มาเอาโค้งสุดท้ายข่อยแหน่ข่อย
ย่านางย่านาง
ที่แรกว่าสิมาอยู่ก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังดอกย้านเพิ่นยาก
อยากให้ ถ้าแม่นผู้ใดคนหนึ่งมาข่อยโทรหาเบอร์เด้ข่อยโทรหาคนหนึ่งอีกแหมที่อีหยังก็เสียแดงๆแหม
มนตการ
ค่ะ
เออข่อยโทรหาเราให้เรามาแหน่ข่อยอยาก
มันมาแล้ว
โอ้อยู่อุดรพุ่นน่ะว่าสิมาได้
มันอยู่อุดรพุ่นน่ะ
นั่นล่ะโทรให้เรามามื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแล้วโทรหา
แสดงว่า
โทรหาอีหลี
ในอันนั้นนั่น เอฟ ซี เจ้าถือหลายเนาะ
คือพอได้คนไม่หยังแต่ศูนย์ศูนย์เขาบ่ซื้อเขาว่าเลขบ่ออกก็บ่ซื้อเก่า
ค่ะ ค่ะ อ่ะสรุปงวดนี้ให้ เอฟ ซีได้ฟังแหน่
อ่ะสำหรับวันนี้สามตัวปูคนมาบอกตัวใดครับ
มีตัวใดเนี่ยค่ะ
เพิ่นมาบอกอ่ะ
ครับ
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกให้วงกลมเลยบอกครับ
ค่ะ
ใช่
เก้าศูนย์หก
จ้ะแล้วก็แปดศูนย์ แปดศูนย์เก้า
แปดแปดศูนย์หก
ค่ะ
เออแปดศูนย์หก
ครับ
บ่แม่นเด้เพิ่นบอกเลยเอาเขียนตัวนั้นให้นำแน่
แปด
เก้าหก อันหกเก้าศูนย์ไหมสามตัว
หกเก้า
หกเก้า
ไหมเออหกเก้า
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์น่ะเออ
ตัวเดียวกันนั่นละหกศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์ไหม
เออ เออให้เพิ่นเอายามเพิ่นมาเอา
ครับ
ฮะ
หกเก้าศูนย์
โอ้ยาน เอฟ ซี บ่เอา
เออยามนี้ซีบ่เอาเออนั่นล่ะ
เออ
อยากให้ตรงๆมาสิบ่ค่ะ
ห้ามลืมนะครับเนาะ
แม่เพิ่นอยากให้ตรงๆ
หกเก้าศูนย์
เอา
ปีนไปปีนมาเอา
อืมเออนั่นล่ะ
ให้พี่น้องกลับเอาให้มันครบ
แม่นทำนั่นล่ะ
ครบแล้วเนาะแบบนี้เนาะครับเนาะ
หกสาม
แนวทางสองตัวมีศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์สามแปดแปดสามหกเก้าเก้าหก
หก ค่ะ จ้ะแล้วบ่เอาตัวนั้นน้ำเตสามแปดไหมอันอัน
ครับ สามแปด
เอาแล้วเตหกสามเด้ทะเบียนรถไหมหกสามอ่ะ
เอาละ หกสาม
ใช่หกสาม
ครับเอาให้ครบนะครับเนาะ
แม่น
เหลือหกสามตัวเดียว
เดี๋ยวสิบ่ครบเพิ่นสิบ่ได้นำเด้ นี่มันบอกไกลกันเด้ ถ้าหกสองมันออกแล้วมันยังมาออกอีกเนาะต้องซื้อเพิ่นงามเนาะ
นะ
ทำไม
ขอบคุณครับ
ที่รอเบิ่งอยู่
เขียนเครื่องเครื่องปิ้นตัว
สาม
แต่
งามซำใดเพิ่นว่าเอามาเบิ่งกันนะว่าซั่นอยากเห็นน่ะ
เครื่อง
ก็ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟซีอยากเห็นล่ะ
บ่
ค่าเดียว
เบิ่งแน่นี่
แม่นว่าเลขบ่เข้าเด้งวดก่อนเลขก็เข้าเด้
งามคักตัวหนังสือ
สองหกเข้าโค้งสุดท้าย
งามกว่าเครื่องปิ้นพุ่นแหล้ว
เข้าเต็มๆเนาะแต่เราไม่ได้
เขาโค้งสุดท้ายเต็มๆ
อืม
เข้ามา
เลยเนาะสองหกเนาะ
อย่าให้สั่นได้อย่าให้สั่นได้
ครับแอบแดงครึ่งๆรถ
เพิ่นอยากได้แนวทางลาวบ่วะ
เออ ฮะ
ลาวเพิ่นอยากได้บ่
โน้ยอยากได้ค่ะ
อยากได้แต่วันนี้นี่
ค่ะ
อ่ะผู้ใดอยู่ในไลฟ์สด
แม่นค่ะ อ่าไผอยู่ในไร่สด
ผู้เดียว
ฮะ
เม็ดเดียว
นี่ค่ะเม็ดเดียว
ลาวเม็ดเดียวอะ
เอาเม็ดเดียว
ลาวเม็ดเดียว
แม่นค่ะตำลาวเม็ดเดียว
ลาวเม็ดเดียววันนี้เอาสามแปดกับศูนย์เก้า
อ๋ออยู่ในนี่ละ
อยู่
อยู่ในนี่แหละ
แปดกับศูนย์เก้า
ในนั่นละเอา
อยู่
เด้อ
อ่าอยู่
ในนี่
ค่ะตำ
อันนี้ลาว
ในนี่แหละ
ลาว
เด้อนี่ให้ลาวเนาะ
ครับ
เม็ดเดียวสามแปดศูนย์เก้า
ครับตรวจสอบลักษณะ
ไม้
แม่น้ำนี่
ถึงบ่คือกันบ่
อ๋อครบแล้วค่ะครบแล้ว
ตรงกันบอ
ครบแล้วครบแล้ว
เอาโทรกระโซ่เลย
จะให้วงกลมตัวได้เพิ่มบ่ครับนะ
ฮะ
ให้วงกลมตัวได้เพิ่มบ่
ถึงแล้ว
บ่ค่ะมันครบแล้ว
อ๋อครบแล้ว
แต่อยากมีตัวเสริมอยู่ตัวหนึ่งกับยานเพิ่นว่าหลายตัวอยากขึ้นแต้มตัวหนึ่งคือเก้าหนึ่งไหมยานเพิ่นสิว่าหลายตัวบ่
เออบอกเอาก็ได้ดอกครับบอกเอา
อ่าพี่น้องอันจดเอา
เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
บอก
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งบ่ค่ะ
ใช่อยากขึ้นแต้มหนึ่งไว้เห็นไหม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
กันผาดนะครับ
แม่น
กันพ
เนาะ
กันเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัว
ลาด อันนี้ตัวกันเนาะค่ะ
เอาขึ้นนิดนึง
ใดเนาะ
ครับ
ตั้งงวดก่อน
เออ
กันเก้าหนึ่ง
ก็ยังออกศูนย์ศูนย์เนาะ
โอเค
เอา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อ่ะแคปแคปพี่น้องแคปแคปแคป
กันเก้าหนึ่ง
นี่เด้อค่ะเด้อ
มาแล้ว
ค่ะ
แนวทางเด้อค่ะเด้อผิดถูกจังใดก็จะว่าแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้ก็
อ่ะนิ่งๆ
ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเด้อค่ะเด้อ
ค่ะเกียรติประมาณอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าหันแม่น้ำนี่ซะนิ่งเลยยังสั่นอ่ะนิ่ง
ค่ะ แม่น้ำนีค่ะ
ถ้ามันออก
นิ่งไว้ก่อน
จังไดแม่น้ำนี้ก็อยากให้
แคปไว้แคปไว้นะคะ
ค่ะ
เอฟซี ถูกทุกคนนะคะเลยมาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะนี่ ไปตำเล่าวเด้อหนูแรง
ถ้าผิดถือแบบใดก็จะไปว่าแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้ก็บ่แม่นคนหมุนเองแม่น้ำนี้ก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจากปู่จากความฝัน
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับวาสนานำเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
แต่แม่น้ำนี้มักที่สุดคือเก้าศูนย์กับหกศูนย์เด้องวดนี้
เก้าศูนย์กับหกศูนย์
กลับหัวพร้อม
อืม
เก้าศูนย์หกศูนย์แม่น้ำนี้ว่ามีศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์
ค่ะ
แล้วก็มีสามแต่แต่มักก็คือสามแปดเลขหลักสามแปดแปดสามกับหกศูนย์ศูนย์หกกับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
อืม
เลขหลัก
หายไปกลับไปเนาะครับเนอกการเสียเที่ยว
ค่ะกลับหัวปีลังกา
ครับ
ถ้าสิบอกเก้าศูนย์ตัวเดียวถ้ามันออกหกศูนย์ก็จะว่าอีกหกกับเก้ามันตัวเดียวกันก็เลยเฮ็ดไว้ให้พร้อมแต่คนใดที่ซื้อแล้วเอาตัวนี้ไปซื้อเลยเด้อค่ะเด้อซื้อลาวพร้อมเลย
ค่ะผู้ใดอยากได้เหล้า อ่า ชุดนี้เลย
ชุดนี้
เอาชุดนี้
แต่ว่า
เลย
เลยค่ะลาวมือแรง
มีตัวเน้นเป็นพิเศษไหมคะลาว
หมุนหมุนมาให้ดูหน่อยนะครับ
ตัวเน้นเน้นพิเศษคือศูนย์เก้า
ครับ
อ่ะศูนย์
อืม
กับสามแปด
เก้า
เอาฟังกันด้วยครับเด้อแม่น้ำนี่
ศูนย์เก้ากับสาม
ศูนย์เก้า
จะอธิบาย
แปดเด้อพี่น้อง
ลาวเด้อค่ะลาวกับไปเด่นตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
ให้ฟังนะครับ
ตำลาวนะคะ
ตำลาวก็ได้ตำไทยหนึ่งพฤศจิกายนขอให้ปังๆโดดๆเด้อปูเอ้ยให้ให้เต็มๆเลยเด้อปูมัน
อ่า
ให้ทั้งลาวทั้งไทยเลยให้เต็มๆเลย
สรุปใครที่ติดตามรับชมในวันนี้นะคะไลฟ์สดสามารถนำไปเอ่อตำลาวได้นะคะ
ค่ะ
ยาวไปจนถึงรัฐบาลไทยเนาะ
ยาวจนถึงตำไทยนะคะ เผ็ดเผ็ดนะคะ
ค่ะ
อืม
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ
ตำไทยด้วยเด้อค่ะเด้อ่
เผ็ดแล้วบ่
บ
เผ็ด
แต่
ตำลาวก่อน
เผ็ด
มีตัวตัวเสริมตัวหนึ่งเด้อค่ะนี่อันนี้สิบอกปากเอา
มื้อนี้ เอายาวไปถึงตำไทยเนาะ
ครับ
อ่ะตัวได้ค่ะ
เก้าหนึ่ง
พฤศจิกายนหกเจ็ด
เก้า
เก้าหนึ่ง
เก้า
หนึ่ง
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 หนึ่งกัน
เก้า
เก้า
ไว้นี่
ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเด้อค่ะ
จ้านี่แหละตัวเสริมนะคะเด้ออันนี้คือตัวว่าได้ลบใกล้กระดาษเด้อค่ะเด้อไผได้ยินไผมีบุญทางออกตัวนี้ก็คือว่า
ค่ะ
เป็นนวาสนาค่ะ
เป็นผู้โชคดี
กัน
โชคดีเด้อค่ะเด้อ
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเด้อค่ะ
เรื่องอะไรติ
โซ่โดนนะคะสิเอาส่งคือได้มาอีก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้
ค่ะ
<laughs>
ขอให้อันแล้วเราติดดีขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะเด้อ
ค่ะ
ฟันไปเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม แปด
ค่ะ
หก สามค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ
สวัสดี
ทุกคน
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ับขอบคุณครับ
สวัสดี
แบ่งปันขอให้โชคัให้หมานนะคะ
สวัสดีคร บ
สาธุ
ขอปู่ให้โชคให้หมานด้วยค่ะเด้อ